สาเหตุที่แท้จริงของโก้ วศินออกจากช่อง เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสที่หลายๆคนให้ความสนใจ และพูดถึงกันอย่างมากมาย ทำเอาชาวเน็ตและเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างเข้ามาแสดงความห่วงใย และส่งกำลังใจกันอย่างล้นหลาม ให้กับดารานักแสดงหนุ่มคนดัง โก้ วศิน อัศวนฤนาถ อดีตดารานักแสดงสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี จากกรณีเพจ เฟซบุ๊ก ซี เอช เจ็ด เอช ดี ได้ออกประกาศเรื่องช่อง เจ็ด ขอแจ้งยุติสัญญานักแสดงในสังกัด โดยระบุข้อความนี้ว่า การยุติการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ของคุณวศิน อัศวนฤนาถ สถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิยุติสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน โดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และเมื่อสืบลงไปในเบื้องลึกถึงสาเหตุการถูกปลดฟ้าผ่าในครั้งนี้ ทราบว่าเกิดมาจากการที่หนุ่มโก้ทำผิดสัญญาจริง ตามที่หลายคนคาดเดา เพราะมิได้มีการบอกกล่าวหรือแจ้งต้นสังกัดถึงการไปรับงานข้ามช่องแต่อย่างใด ทั้งที่ยังอยู่ในสัญญานักแสดงช่องเจ็ด ซึ่งงานนี้โซเชียลต่างย้ายฝั่ง เนื่องจากไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในการที่ไม่บอกกล่าวผู้ใหญ่ ฉะนั้นการปลดนักแสดงในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนบทเรียนของเคสตัวอย่างที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง